เออเฮ้ยขี้เกียจเอ้ย สวัสดีครับผมกายแคสเกมนะแล้วตอนนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Call of Duty
Waiting for you.
หรือซีรีส์เรียกกูไปชิบหายนะฮะในสงครามยุคปัจจุบันนะฮะผม ครับภาคที่3นะฮะ เรามาเป็น
What will you tell him?
คนที่มาป้องประธานาธิบดีนะฮะ
He won't.
เรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้กูง่วงมากเลย นี่มองไม่ได้มองไม่ได้ครับมองไม่ได้ จากกันดินเนอร์นะโอเคฮะ ลูกสาวประธานาธิบดีนะฮะ ประธานาธิบดี วาซิลี่สวัสดีครับประธานาธิบดี นี่กูมอง เราต้องปกป้องประธานาธิบดีแบบชิดเนื้อชิดตัว มายืนข้างแม่งเลยเฮียเฮ้ยกูไปเป็นกูนั่งด้วย เย่เดี๋ยวประธานาธิบดีเดี๋ยวผมขอนั่งก่อน นั่งได้ไหมไม่ได้ เราเลือกได้สองอย่างระหว่างความสงบกับสงครามหรือความตายชีวิตหรือความตาย ประธานาธิบดี ไม่ใช่ว่าจะว่าเราพวกศัตรูนะพวกเราทำลายพวกศัตรูได้ก็จริง แต่ว่าถ้ามัน ต่างออกไปหน่อยพวกเราแค่ มีการไฟเออร์ มีการปล้นที่นี่เราปล้น ประธานาธิบดีมอบนะโอ้โห ใจเย็น เกิดอะไรขึ้น ทุกคนหลบไปปกป้องประธานาธิบดีครับ โอ้โหโคตรดิโคตรเลสนี่ไงไอ้ย กลัวอะไรล่ะโอเค มาขอยืมหน่อย พอดีช่วงนี้ไม่มีปืนใช้ หลบไป โอ้ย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 โอ้โห เอ้ยโหเจ็บ อะไร กูเทพอยู่เทพซ่า007เว้ย แม่คิริโตะก็เทียบไม่ได้เอ้ยอะไร แม่คิริโตะก็เทียบตัวไม่ได้หรอก โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้ โอ้ เจ็บนะ ยัง อะไร ไปผมเทพซ่าให้ผมไปผมเติมมากูเติมมาเป็นไงล่ะทำไมอ่ะกูเติมมา กูกดเอาหัวลงไปโอเค ของนี้เคลียร์ โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ ไม่นะ เครื่องแพงนะเว้ยกูซื้อมาแพงนะเครื่องเอ้ยไม่ใช่ดิกูไม่ได้ซื้อไอ้เหี้ย เอ้ยทำอะไร มันลากลูกสาวไปแล้ว ยังจะยืนมายิงอีก เรียบร้อยครับผม อ้ออะไรนะ โอ้ใจเย็นๆผมพักเองแหละ โอเคครับก็หลบสิ มันกำลังจะ landing เล่นเรา landing โดยฉุกเฉินนะฮะ โอ้ เออ เออ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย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  เฮ้ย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  ไม่เอาน่ะ ว้าวเย้เก้ <laughs> โอ๊ย เอา โอเคอันนี้ไม่ฮานะ อันนี้เจ็บตัว ตายยังวะ โอ้ shit เฮียควันว่ะ เอาอยู่นี่ครับ มาแล้ว เจ้าหน้าที่ก็เราต้องไปหาประธานาธิบดี โอ้ยจะไม่ไหวอยู่แล้ว ครับตามหลังมันอยู่เนี่ย อึ๊บ กระดึบ เละเลยเนี่ย เฮ้ เออ โอ้โห ลูกสาวไม่เป็นไรโอเคครับ ต้องหาประธานาธิบดีให้เจอ ไอ้กลุ่มไหนมันมาโจมตีเราวะเนี่ย เราต้องรีบไป มันเป็นที่ที่จะช่วยเหลือเราได้จะช่วยเหลือเขาได้ โอ้โห แรงระเบิดนี่มัน อ๋อมีฮอมารับแล้วฮอมารับแล้ว ยิงไฟจากนู้นสิใช่ปะ
Team 4, we're taking heavy fire and multiple enemy vehicles are inbound.
นะครับเราต้องไปแล้ว
We need backup immediately. Team 2, get Elena out of here. All other agents close in on the president's location.
เฮ้ยอะไรวะน่ะ ระเบิดโอ้โห ขี้ฝุ่นเต็มขี้ฝุ่นเต็มหน้าเลย อะไรอะไร ปืนพี่เทพปืนเทพซ่า โอ้ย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 ไม่ตายหรอก ไม่ตายโคตรกากแล้วจริงๆ อะไรหลบทำไม รู้จักตาเหี่ยวเปล่า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันไปซ้ำกับวันพีซอีก ไม่อยู่ไหน เออ ลงไปนอนดิ ไปเลยโอ้ยจริงไม่โดนด้วยนะ ต้องไปต่อแล้วเข้า มันซ้ำกันอยู่อย่างเงี้ยคงจะไปต่อได้อะ เคลียร์ทางก่อนเคลียร์ทาง เคลียร์ทางแล้วเคลียร์ทาง คุณต้องเป็นไงบ้าง ออกมาก็ยิงซ้ำ ไปไปไป อะไรปาระเบิดเหรอ ปาระเบิดเหรอ วิ่งฝ่าระเบิดได้ไปไปไป ยังจะไม่ ยังจะไม่ตาย ตายละไม่สนละ ตอนนี้เราเจอแล้วอย่ายิงอย่ายิง อ๋อ โอเคได้หลับเราได้ไปดี เราได้ไปดีเราต้องไปที่นี่ตอนนี้เลยแล้วลูกสาวล่ะ เธอถูกช่วยเหลือแล้วเราต้องไปตอนนี้เลย พาเขาเข้าไปข้างใน เขาเคาะเปิดประตู ทำไมหน้ามึงหล่อจังวะ หน้าหล่อจัง อีมันยิงกูไอ้ object fail ด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยติดไปดี ไม่ อ้าว หน้ามึง หล่อแต่มึงร้ายจัง
You know who I am.
แล้วเขาอยู่ไหน
Then you know what I want.
นายรู้ไหมว่าฉันต้องการอะไร
Russia will take all of Europe,
รัสเซียจะ ต้องการ
even if it must stand upon a pile of ashes.
ทั้งหมด ยุโรป
I want the launch codes, Mr.
ฉันต้อง
President.
อยากได้ โค้ดที่สามารถยิง นิวเคลียร์ได้
Every man has his weakness.
แต่เหมือนเขาต้องมีจุดอ่อนสินะหา
Find the girl.
น้องเขาซะไปหาลูกสาวเขาซะ เฮ้ยมายิงกูด้วย ทำไมนายถึงทำอย่างงี้ โอ้ shit
The Russian president never arrived in Hamburg for the peace summit. With his whereabouts currently unknown,
ประธานาธิบดีของรัสเซียหายไปครับ
Looks like Makarov just played his next hand.
แต่หมายว่าเขาจะ
If he puts himself back on the grid, he wants it to be known.
มี
So where do we start hunting?
อำนาจอยู่ในมือนะฮะ
Africa. Makarov's been using local paramilitary group to move shipments into Sierra Leone.
จะไปสืบที่แอฟริกาด้วย
From there, they go towards Morocco and into Spain.
He's moving north.
น่าจะไปทางเหนือนะ
Right towards Her Majesty's doorstep. What's the cargo?
ราคาโก ล่ะ
I don't know, but it's important
ฉันไม่รู้สิแต่มันน่าจะมีความ
Then I want it.
สำคัญบางอย่าง
Can use the river to get in close.
เราน่าจะใช้ แถวแม่น้ำ
The factory and the camp where he stored the shipments.
น่าจะสืบหาเข้าไปในแคมป์
The PRF's been waging genocide in the Highlands for months. They'll be everywhere.
จัดการฆาตกรรมนะ
Makarov wouldn't let this travel lightly if it didn't serve a greater purpose. And chances are the bastard will be there personally to see things off.
อันนี้เหตุการณ์ในภาค 2นะฮะ
If he's back on the grid,
เราต้อง
then so are we.
ล่าคนที่ชื่อว่ามาคารอฟ โอเคเอาล่ะผมขอ จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนก็ถ้าคุณชอบหรือยังไงหรือเบื่อเกมนี้แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะฮะก็ผมจะได้รู้ว่าคุณเบื่อหรือยัง สำหรับซีรีส์เรียกกูชิบหายก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะผมอาจจะมีต่ออีก ถ้าชอบนะบ๊ายบาย